โอ้ยเสียงแกแล้วเว้ยเออ ที่หนึ่งต้องอยู่ตรงกลางเลย เฮ้ยเบสเบสเขาทำอะไรกันเบสเออ โอ้ว่าจะเต้นหรือหน่อยใช่ไหมไม่ได้เต้นเลย บ้า ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ยอย่าเข้าห้องน้ำโอ้ยมันเสียวมันเสียวอย่าเข้าห้องน้ำเออ ลางลางอย่าเลยเบสไม่ไม่นะเราไม่นะ อย่า เบส โอ้ อย่าไม่เอาเลยนะ เฮ้ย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 ตกลงใครเป็นใครวะเนี่ย เฮ้ยอย่างงดีอย่างงเอออย่าเกาหัวเออเอออย่าอย่าไม่ต้อง อ๋อเจ็บเลยฮะ บ้า บ้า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  ใครพอที่ขยับตัวได้เอาเลยนะ อันนี้เป็นเพราะว่านะครับเกิดผลกระทบนะจากภาวะโลกร้อนนะฮะที่ผู้ชายจับคู่ไม่เลือกนะฮะ เฮ้ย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  อ๋ออันนี้เรียกว่าอะไรนะพยาครุฑนะฮะ เฮ้ยมันกี่เพลงวะ เอาจบแล้วเหรอ เอาไม่เห็นมีผู้หญิงเลยอ่ะ